ก็สวัสดีนะนานะครับ วันนี้ผม จะพาน้าๆนะครับ ไปตีปลากระสูบนะครับผมฝายน้ำล้นนะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวเข้าหรือเปล่านะครับ ตอนนี้น้ำมันล้นออกมาเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูครับว่าจะมีตัวเข้ามาหรือเปล่านะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม โดนแล้วครับ ปาดข้างหน้าเลยครับ กระสูบ แรกโอ้โห ยังครับยังแรงอยู่ มานี่ โอ้โห โดนแล้วครับแต้มแรก มาแล้ว กระสูบจุดครับแต้มแรกครับผม ตีอยู่นานเลยครับเป็นชั่วโมงเลยนะครับตัวนี้เพิ่งมาครับผม ตัวใหญ่ครับ อันนี้น่าจะมีสามขีดได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวตามกันต่อครับทุกคนแต้มแรกมาแล้วครับนี่ แน่นอนแท้หน่อย พายเรือสบายใจเลย
ไปแม่งก็จะอ่อนมากมันก็ได้ตัวนึง
บ่า ตัวซ้ำนี่บ่า เอาปลดเอาเสือกมาขึ้นไอ้
อันนี้ตกใส่เลย
ไอ้สิกลับบ้านแล้ว เอามาละ ปลดเอาเสือกไม่ไอ้ เอาไดว่ามันเลย โดนแล้วหนู โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว เออกระสูบจุดเฉยว่ะ โอ้ตัวเบ้อเริ่มเลย ตัวเบ้อเริ่มเลย เอ้ย เอาตัวใหญ่ สูบจุดยักษ์ ฟูดซัมเมอร์เลย โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โดนแล้วกระสูบ แต้มที่สองครับกระสูบจุดครับตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยครับ ลงไปไม้เดียวเลยครับใต้สะพานนะครับนี่ครับ กัดมินนาวครับ สี่จุดห้า เซนครับผม นาวห้ากรัมครับเหยื่อจีนครับตัวยี่สิบตัวห้าสิบบาทนะครับตัวนี้ นี่ครับ แต้มที่สองครับ กระสูบ อู้ กระสูบจุดไซส์สวยครับผม โอเคครับตามหาแต้มต่อไปครับ เปลี่ยนเป็น ยู แอล ครับ อีกตัวหนึ่งลง กี้กัดตัวหมันเรานะ อะไรวะ อุ้ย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  ไอ้ยาโอ้ตัวปลา ครับสำหรับวันนี้ก็ผลงานรวมสามแต้มนะครับให้น้องไปตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตัวเล็กก็ปล่อยไปนะครับส่วนตัว ใหญ่ก็เก็บไปทำกับข้าวเย็นนี้นะครับ ก็สองชั่วโมงเวลาที่มีวันนี้ครับผม ก็คงต้องลานานาไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดติดตามนะครับกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม